예, 축복된 나팔절 대성의 절기가 돌아왔습니다.
การชุมนุมใหญ่ที่บริสุทธิ์เทศกาล แห่งเสียงแตรได้มาถึงแล้วครับ
예, 오늘 여러분과 더불어서
ในวันนี้ภายใต้คำเทศนาหัวข้อการกลับใจใหม่
회개와 천국길이라는 주제를 가지고
และหนทางไปสู่สวรรค์ ขอให้เรามายืนยันโดยผ่านคำสั่งสอนของพระคัมภีร์ว่า
우리가 영원한 천국 고향으로 돌아가려면 반드시
เพื่อที่เราจะกลับไปสู่สวรรค์
분명한 회개의 역사가 일어나야 된다는 것과
ภารกิจ แห่งการกลับใจใหม่นั้น
또 이 회개를 온전히 이루기 위해서는
ต้องเกิดขึ้นจริง และเพื่อสำเร็จการกลับใจใหม่นั้น
하나님께서 허락해 주신
เราควรประกาศสัจธรรมแห่งพันธสัญญาใหม่ที่พระเจ้าประทานแก่เราไปยังบรรดาประชาชาติทั่วโลก
새 언약의 진리의 그 가르침을 온 세상 만민에게 우리가 전파하고 알려주는 이와 같은 헌신과
อันดับแรกขอให้เรามายืนยันด้วยกันว่า
봉사의 시간도 우리에게는 필요하다는 것을
เราต้องการ ความทุ่มเทและการอุทิศตนเช่นนี้
성경에서 가르침을 통해서 확인해 보도록 하겠습니다.
พวกเราทั้งหลายต่างเป็นทูตสวรรค์ที่ทำบาปในสวรรค์
우리는 하늘에서 범죄하고 이 지상으로 쫓겨내려온
และถูกขับไล่ลงมาสู่โลกนี้
범죄한 천사들입니다. 이 땅에 내려와서
หากปราศจากพระคุณของพระเจ้า แล้ว
하나님의 그 은혜가
เราก็คงไม่มีทางเลือกอื่น
아니 계신다면
นอกจากต้องไปสู่นรกชั่วนิรั
영원히 지옥으로 갈 수밖에 없는
นดร์ นี่คงเป็นชะตากรรมของเรา
불행한 존재들이었습니다. 이런 우리의
เราจะพบคำตอบของคำถามที่
과거를
ว่าเพราะเหตุใดบรรดาผู้ที่เชื่อในพระเจ้า
올바르게 또 이해하고 깨달아야지만 왜
จึงกล่าวว่าตัวเองเป็นคนบาปได้
하나님을 믿는 사람들은 전부 죄인이라고 이렇게 표현할까 하는
ก็ต่อ เมื่อเราเข้าใจ และตระหนักถึงอดีตของเราอย่าง
그 표현에 대해서
ถูกต้องครับ
이해할 수가 있을 것입니다.
อย่างที่เราทราบกันดี
나팔절은
เทศกาลแห่งเสียงแตรเป็นเทศกาล
우리가 잘 알듯이
ที่พระเจ้าทรงให้เป่าแตรในสิบวันก่อนวัน
대속죄일 열흘 전에 하나님께서
แห่งการลบมลทินครั้งใหญ่
나팔을 불게 하시고
เพื่อให้ประชาชนเตรียมการ
대속죄일을
สำหรับวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่
준비케 하신 절기 아니겠습니까? 과거에 그 구약의 이스라엘 백성들을 본다면
ในอดีต สำหรับชนชาติอิสราเอลในสมัยพันธสัญญาเดิม
그 열흘 동안
ระยะเวลาสิบวัน
간절한 마음으로
ตั้งแต่เทศกาลแห่งเสียงแตร
자신들의 지난 모든 시간에
จนถึงวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่นั้น
죄와 허물들을 전부 되돌아보면서
เป็นช่วงเวลาแห่งการกลับใจ ใหม่
하나님께 또 자복하는
ซึ่งในช่วงเวลานั้น
회개의 시간을
พวกเขาย้อนพิจารณา ถึงความบาป
갖는 절기가 바로 이
และความผิดพลาดของตนในอดีต
나팔절부터 시작해서
และสารภาพบาปต่อพระเจ้า
대속죄일에 이르는
นี่คือ สัปดาห์แห่งการอธิษฐาน
열흘 동안의 대속죄일
ของวันแห่งการลบมลทิน
기도 주간이라고 볼 수가 있겠습니다.
ครั้งใหญ่ครับ ด้วยเหตุ นี้คงไม่มากเกินไปที่จะกล่าวว่า
그럼 지금 이 절기는 회개의 절기라 해도
เทศกาลนี้เป็นเทศกาลแห่งการกลับใจใหม่
과언이 아닙니다. 물론 일 년 삼백육십오 일
แน่นอน ว่าตลอด สาม ร้อยหกสิบห้า
매 순간 우리는
วันในหนึ่งปี
회개 속에서
เราก็ค่อยๆเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นผ่าน
하나님께로
การกลับใจใหม่
조금씩 조금씩 나아가고 있습니다만
อย่างไรก็ดี
하나님께서
เรา สามารถกล่าวได้ว่า
회개의 의미를
ช่วงเวลาที่
가장 많이 담아 두신
พระเจ้าบรรจุความหมายของการกลับใจใหม่มากที่สุด
절기가 나팔절로부터
คือช่วง เทศกาลแห่งเสียงแตร
대속죄일에 이르는 이 기간이라고 볼 수가 있겠습니다.
จนถึงวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่ครับ
그럼 하늘에서 범죄하고 이 지상으로 쫓겨내려온
พระคัมภีร์กล่าวไว้แล้วมิใช่ หรือครับว่า ทูตสวรรค์ที่ทำบาปในสวรรค์
하늘의
และถูกขับไล่ลงมาสู่โลกนี้
천사들이 하나님의
จะไม่สามารถกลับคืนมาได้หากปราศจากการอนุญาตจากพระเจ้า
죄사함의 허락하심이 계시지 아니하고는 돌아갈 수 없다고 되어 있지 않습니까?
คือการ อภัยโทษบาป
그 죄사함을
พระเจ้าทรงกระทำสิ่งใด เพื่อให้เราได้รับการอภัยโทษบาปครับ
허락하시기 위해서 하나님께서 하신 일이 당신의
พระเจ้าทรงรับความทุกข์ทรมาน
성체를 우리 대신해서
ยอมสละพระกายของพระองค์แทนเรา
내주시고
และทรงสิ้นพระชนม์
십자가에 죽기까지 하시는
บนไม้กางเขน
아픔을 전부 이제 겪게 되었습니다. 그런 과정이
เมื่อเราพิจารณาว่าพระเจ้าทรงประทานความหวังที่จะกลับไปสู่สวรรค์
저와 여러분들을 오늘 천국으로 돌아갈 수 있는 소망을 갖게 하시고
และทำให้อนาคตของเรา สดใสยิ่งขึ้น
우리의 그 미래를
ผ่านกระบวนการดังกล่าว
더욱더 밝게 하셨다는 이 사실을 생각할 때 항상
เราควรถวายความขอบพระคุณ
하늘아버지, 하늘어머니께
พระเกียรติ พระสิริ
감사와 영광과
และการสรรเสริญแด่พระบิดา
존귀와
และพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์เรื่อยไป
찬양을 돌리면서 천국으로
ขณะที่มุ่ง ไปสู่อาณาจักรสวรรค์ครับ
나아갈 수 있는 우리가 되어야 되겠죠. 자, 우리 다 같이
ขอให้เรามาพินิจพิจารณาสัจธรรมนี้
그러한 진리의 내용을
โดยผ่านพระวจนะของพระเจ้า
누가복음 오 장을 통해서
ในลูกาบทที่ห้าด้วยกัน
한번 살펴보도록 하겠습니다.
ขอให้เรามาดูหนังสือลูกาบทที่ห้าข้อที่สามสิบเอ็ด
누가복음 오 장
ครับ
삼십일 절의 말씀 함께 보겠습니다. 예수께서 대답하여 가라사대
พระเยซูตรัสตอบเขาว่า คนเจ็บต้องการหมอ แต่คนสบายไม่ต้องการ
건강한 자에게는 의원이 쓸데없고
เรามิได้มาเพื่อจะเรียกคนที่เห็นว่าตัวชอบธรรม
병든 자에게라야 쓸데가 있나니
แต่มาเรียกใครครับ
내가
แต่มาเรียกคน ที่พวกท่านว่า
의인을 부르러 온 것이 아니요.
นอกรีตให้กลับใจเสียใหม่
누구를 부르러 오셨다고요? 예, 죄인을 불러 회개시키러 왔노라 하고 했습니다. 그럼 예수님께서
เมื่อพระเยซูเสด็จลงมาจากแผ่นดินสวรรค์
천국에 계시다가 이 지상으로
พระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่ชัดเจน
내려오신 뚜렷한 목적이 있었습니다.
พระองค์เสด็จมาสู่โลกนี้เพื่อนำคนบาปไปสู่การกลับใจใหม่
죄인들을 회개시키고 그 죄인들을
และช่วยพวกเขาให้รอด
구원시키기 위해서 이 땅에 오셨더라고 했습니다.
เช่นนั้นแล้ว เมื่อพระ เยซูตรัสว่า เราไม่ได้มาเพื่อจะเรียกคนที่เห็นว่าตัวชอบธรรม
그렇다면 여기
แ ต่มาเรียกคนที่พวกท่านว่านอกรีต
의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 불러 회개시키러 왔노라 하는
ให้กลับใจเสีย ใหม่ คนนอกรีตหรือคนบาปหมายถึงใครครับ
이 죄인은 바로 누구를 뜻합니까? 오늘날
หมายถึง
우리들을 가리키고 있지 않습니까?
เราในสมัยนี้ มิใช่หรือครับ
이 지상에 있는 어떤
จิตวิญญาณ ทั้งหมดที่อยู่บนโลกนี้
영혼들이
ล้วนแล้วเป็นคนบาปจากสวรรค์ทั้งสิ้น
다 범죄한 영혼들입니다. 그 범죄한 영혼들을
พระคัมภีร์สอนเราว่าพระเจ้าเสด็จ มาสู่โลกด้วยพระองค์เอง
살리시기 위해서 하나님께서는
โดยสวมสภาพมนุษย์
친히 육체를 쓰시고
เพื่อช่วยจิตวิญญาณที่ทำบาปในสวรรค์
이 땅까지 내려오셨고
และนำพวกเขาไปสู่การกลับใจใหม่
그 죄인들을 회개시키기 위해서 이 땅에 오셨다고 성경은 그렇게 가르쳐주고 있습니다. 자, 요한일서
ขอให้เรามาพิจารณาดูหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งด้วยกันครับ
일 장을 한번 열어보도록 하겠습니다. 요한일서 일 장 팔 절의 말씀 보시면 만일 우리가 죄 없다 하면
หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ แปด ถ้าเราทั้งหลายจะ ว่าเราไม่มีบาป
스스로 속이고
เราก็ลวงตนเองและสัจจะ
또 진리가 우리 속에 있지 아니할 것이요
ไม่ได้อยู่ในเรา เลย ถ้าเรา สารภาพบาปของเรา
만일 우리가 죄를 자백하면
พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม
저는 미쁘시고 의로우사
ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา
우리 죄를 사하시고
และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น
모든 불의에서 우리를 깨끗게 하실 것이요
ถ้าเรา กล่าวว่า เราไม่ได้ทำบาป
만일 우리가 범죄하지 아니하였다 하면
ก็เท่ากับเราทำให้พระองค์เป็นผู้ตรัสมุสา และพระดำรัสของพระองค์ก็มิได้อยู่ในเราทั้งหลายเลย
하나님을 거짓말하는 자로 만드는 것이니 또한 그의 말씀이 우리 속에 있지 아니하니라 하고 했습니다. 여기에 보니까
ดังที่เราเห็นได้ในที่นี้
우리는 이리 봐도 저리 봐도 죄인이었다는 사실을
มันเป็นความจริงที่ชัดเจนว่า พวกเราทั้งหลายเป็นคนบาป
모든 선지자들이
ผู้เผยพระวจนะทุกคนได้แจ้งเรื่องนี้แก่เรา
성경을 통해서 우리에게 알려주시고
และเป็นพยานผ่านพระคัมภีร์ ครับ
증거하고 있습니다. 우리가 죄 없다고 하면
มีเขียนไว้ด้วยว่า หากเราอ้างว่าตนไม่มีบาป
바로 하나님을 거짓말하는 분으로
ก็เท่ากับเราทำให้พระองค์เป็นผู้ ตรัสมุสา
만드는 결과가 된다고 했습니다. 그럼 하나님이 어떤 말씀을 하셨길래
เหตุใด พระเจ้าจึงตรัสเช่นนี้ครับ
이런 표현이 있을까요?
พระเจ้าทรงแจ้งให้เราทราบว่า
하나님은 우리를 이 땅에 내려온
พวกเราเป็นคนบาปที่ได้ลงมายังโลก
죄인들이라고 알려주고 계십니다.
นี้
그럼 그 죄라는 것이
เช่นนั้นแล้ว ความบาปที่ว่านี้
어디에서부터 시작된 겁니까?
กำเนิดมาจากที่ไหนครับ
예, 영원한 하늘나라에서부터
พระเจ้า ทรงแจ้งให้เราทราบ
이와 같이 시작되었다는
ผ่านประวัติศาสตร์ของกษัตริย์แห่งบาบิโลน
그 사실, 이미 하나님께서는
และกษัตริย์เมืองไทราว่าความ บาป
바벨론 왕의 역사와
มีต้นกำเนิดมาจากอาณาจักร
또 두로 왕의 역사를 통해서 알려주셨고,
สวรรค์ที่นิรันดร์ นอกจากนี้ผ่านวิวรณ์บทที่สิบสอง
요한계시록 십이 장을 통해서 하늘의 범죄 지상으로 쫓겨내려온
พระเจ้ายังทรงทำให้เราตระหนักเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่ทำบาปในสวรรค์
영혼들,
และถูกขับไล่ลง
또 민수기 삼십오 장의
มาสู่แผ่นดินโลก
도피성의 역사를 통해서
และผ่านเมืองลี้ภัยใน
우리가
บทบัญญัติของโมเสส
죄를 짓고 이 도피성 지구별로
ที่ปรากฏในกันดารวิถีบทที่ สามสิบห้า ว่า
쫓겨내려왔다는 역사를
พวกเราได้กระทำบาป
옛적
และถูกขับไล่ ลงมายังดาวโลก
모세 율법을 통해서도
เมืองลี้ภัยฝ่ายจิตวิญญาณแห่ง
일깨워주시고 알려주고 있습니다.
นี้
그래서
นี่จึงเป็น เหตุผลที่เขียนไว้
너희가 죄가 없다고 하면
ว่า ถ้าเราทั้งหลายจะว่า
스스로 속이는 자가 되고
เราไม่มี บาป เราก็ลวงตนเอง
하나님을
และนั่น ก็เท่ากับเราทำให้พระองค์เป็นผู้ตรัส
거짓말하는 분으로 만드는
มุสา
결과가 된다고 했습니다. 이사야서 오십 장
ขอให้เรา มาพิจารณาดูอิสยาห์บทที่ห้าสิบ อิส ยาห์บทที่ห้าสิบข้อที่หนึ่ง
이사야 오십 장 일 절의 말씀 보시면 나 여호와가 이같이 이르노라.
กล่าวว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ ว่าหนังสือหย่าของแม่ เจ้า
내가 너희 어미를 내어버린 이혼서가 어디 있느냐?
ซึ่งเราได้ใช้ไล่นางไปเสียนั้น อยู่ที่ไหนเล่า หรือเจ้าหนี้ของเราคนไหนเล่า
내가 어느 채주에게 너희를 팔았더냐?
ที่เราได้ขายตัวเจ้าไป
오직 너희는
ดูเถิด เพราะอะไรเจ้าจึงถูกขายครับ
너희 무엇으로 팔렸다고요? 예, 너희 죄악으로 인하여 팔렸고
เพราะความบาปชั่วของเจ้า เจ้าจึงถูกขาย และเพราะความทรยศของเจ้า
너희 어미는 너희의 허물을 인하여,
หรือเพราะความบาปของเจ้า
즉 너희의 그 죄로 인하여
แม่ของเจ้าจึงถูกไล่ไป
내어 보냄을 입었느니라 하고 했습니다. 하늘에
ท่ามกลางเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิด
있었던
ขึ้นในสวรรค์
모든 역사들 가운데
ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์แสดงให้เราเห็นว่า
하늘어머니 이 땅에 오신 그 원인 제공자들도
เราเป็นต้นเหตุให้พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ต้องเสด็จมาสู่โลกนี้
우리들이었고 하늘아버지 이 땅에
และให้พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์
육체 서시게 한 원인 제공자도 우리였다는 사실을
ต้องเสด็จมาสู่โลกนี้ในสภาพมนุษย์ครับ
이사야 선지자는 이같이 또 보여주고 있습니다. 이사야 오십삼 장 일 절의 말씀
ขอให้เรามา ดูอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อที่หนึ่งด้วยกัน
우리의 전한 것을 누가 믿었느냐?
ใครเล่า จะเชื่อสิ่งที่เราทั้งหลายได้ยิน
여호와의 팔이 네게 나타났느냐?
พระกรของพระเจ้าได้ทรงสำแดงแก่ผู้ใด
그는 주 앞에서 자라나기를
เพราะท่านได้เจริญขึ้นต่อพระพักตร์พระองค์อย่างต้นไม้อ่อน
연한 순 같고
และเหมือนรากแตก หน่อมาจากพื้นดินแห้ง
마른 땅에 나온 줄기 같아서
ท่านไม่มีรูปร่าง
온 모양도
หรือความสวยงาม ซึ่งเราทั้งหลายจะมองท่าน
풍채도 없은즉 우리의 보기에 흠모할 만한 아름다운 것이 없도다.
และไม่มีความ งามที่เราจะพึง ปรารถนาท่าน ท่านได้ถูกมนุษย์ดูหมิ่น
그는 멸시받아 사람에게 실어버림받 되었으며
และทอดทิ้ง เป็นคนที่รับความเจ็บปวด และคุ้นเคย กับความเจ็บไข้
간고를 많이 겪었으며
และดังผู้หนึ่ง
질고를 아는도다.
ซึ่งคนทนมองดูไม่ได้
마치 사람들에게 얼굴을 가리고도 보지 않음을 받는 자 같아서
ท่านถูกดูหมิ่น และเราทั้งหลาย ไม่ได้นับถือ ท่าน ข้อที่สี่ครับ
멸시를 당하였고
แน่ทีเดียว
우리도
ท่านได้แบกความเจ็บไข้
그를 미히 여기지 아니하였도다.
ของใครครับ ของเราทั้งหลาย
사 절입니다.
พระองค์ทรงแบก ความทุกข์ที่เราควรแบกไปครับ
그는 실로 누구의 질고를 지셨다고 했습니까?
และหอบความเจ็บปวดของเราไป กระนั้น
우리의
เราทั้งหลายก็ยังถือว่าท่านถูกตี
질고를 지고 우리가 당해야 될 그 고통을 짊어지시고
คือพระเจ้าทรงโบยตีและข่มใจ
우리의 슬픔을 당하였거늘
แต่ท่านถูกบาดเจ็บเพราะความทรยศ
우리는 생각하기를 그는 징벌을 받아서
ของใครครับ ของเราทั้งหลาย
하나님에게 맞으며
ท่าน ฟกช้ำเพราะความบาปผิดของเรา
고난을 당한다 하였노라. 그가 찔림은
การตีสอน อันทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์นั้น
우리의 허물이라고요.
ตกแก่ท่าน
우리의 허물을 인함이요
ที่ท่านต้องฟกช้ำนั้น
그가 상함은
ก็ให้เราหายดี
우리의 죄악을 인함이라.
그가 징계받음으로
ขอให้เรามาดูข้อที่หกต่อครับ
우리가 평화를 누렸고 그가 채찍 맞음으로 우리가 나음을 입었도다.
เราทุกคนได้เจิ่นไปเหมือนแกะ
육 절의 말씀 보시면
เราทุกคนต่างได้หันไปตามทาง ของตนเอง
우리는 다 양 같아서
และพระเจ้าทรงวางลงบนใครครับ
그릇 행하여 각기 제 길로 갔거늘
พระเจ้าทรงวางลงบนท่าน
여호와께서는
ซึ่งความ บาปผิดของเราทุกคน
우리 무리의 죄악을 누구에게요? 예. 예수님 이 땅에 오시기
ก่อนที่พระ เยซูจะเสด็จมาสู่โลกนี้
이전에
พระเจ้าทรงอธิบายผ่าน
이사야 선지자를 통해서
ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์เกี่ยวกับพระเมสสิยา
하나님께서는 장차 등장하실
คือพระคริสต์ ที่จะทรงปรากฏใน
메시아 그리스도에 대한 부분을 이렇게 설명하고 있습니다.
อนาคตไว้ล่วงหน้า
잘 알고 보니까
เมื่ออ่านพระ คำข้างต้นก็ปรากฏว่าบาปและ
하늘 어머니의
ความทรยศ
육체의 장막 쓰게 하신
ของเราต่างหาก
허물과 죄도
ที่ทำให้พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ต้องสวมเต็นท์ของเนื้อหนัง
우리에게 있습니다. 하늘 아버지께서는 찔림을 당하시고
และทำให้พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ถูกบาดเจ็บ
상함을 받으시고
ฟกช้ำ
채찍을 받으시고
ถูกเฆี่ยนตี ถูกเยาะเย้ย
조롱을 또 멸시를 당하게 한
และถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม
어떤 원인 제공자가
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะความบาปของ
전부 우리 죄 때문에 이렇게 됐다고 했습니다.
เราครับ
그래서 예수님께서는
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเยซูตรัสว่า
이 땅에 있는 이 죄인들을
พระองค์เสด็จมาสู่โลกนี้ เพื่อนำคนบาปไปสู่การกลับใจ
회개시키려 이 땅에 오셨다고 했습니다.
ใหม่
아니, 나는 이날까지
บางคนกล่าวว่า
죄 한 번 안 짓고
ฉันดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม โดยไม่กระทำบาปแม้แต่ครั้งเดียวมาจนถึงทุกวันนี้
의롭게 또 선하게 살았는데 교회만 오면 죄인 죄인 하니까
แต่ทุกครั้งที่ฉันไปที่คริสตจักร
기분이 좀
พวกเขาจะพูดว่า
그렇다라고
ฉันเป็นคน บาป
표현하시는 분들이
มันทำให้ฉันรู้สึกแย่
가끔 있습니다.
เหตุใดเขาจึงกล่าวว่า
왜 난
เราเป็นคนบาป
죄도 지은 것이 없는데 죄인이라고 하느냐 말이에요.
ทั้งๆ ที่เราไม่ได้ทำบาป เลย
이 땅에서 물론 지은 죄도 있겠습니다만
แน่นอน ว่ามีบาปที่เราได้ทำบนแผ่นดินโลกนี้
우리의 그 근본적인 죄는
แต่ความบาปพื้นฐานของเรา
하늘아버지,
คือความบาปที่เราทำต่อพระบิดา
하늘어머니께
และพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ครับ
행한 죄,
เนื่องจากเราได้กระทำบาปที่ร้ายแรงเช่น
이런 죄로 말미암아서 이 세상에 쫓겨 내려온 하늘의 범사한 영혼들이기 때문에
นี้ในสวรรค์ และถูกขับไล่มายังโลก นี้ จึงไม่มีทางอื่น
천국으로 돌아가기 위해서는
ที่นำเรากลับไปสู่สวรรค์ได้
다른 길은 없습니다. 하늘아버지의
หากปราศจากความ เสียสละของพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์
이와 같은 거룩한 희생이 없이,
กล่าวคือ
즉
หากปราศจากความ ตายของมหาปุโรหิต
구약 성경 속에 등장하는
ที่ปรากฏในพันธสัญญาเดิม
대제사장의
เราก็ไม่สามารถกลับไปสู่บ้านเกิด
죽음이 없이는
ฝ่ายวิญญาณ
절대 우리는
คือ อาณาจักรสวรรค์ได้
천국 고향으로 돌아갈 수 없는,
เลยอีกความหมายหนึ่ง คือ
다시 말해서
หากปราศจากการเสียสละ ของพระองค์
죄사함이라는 것이
เส้นทางแห่งการอภัยโทษบาปก็มิอาจเปิดออก
그 길이 열리지 않는다는
ได้
이와 같은 것이
นี่คือคำสั่งสอนของพระคัมภีร์ครับ
성경의 가르침입니다. 이 구약의
ในวันนี้ขอให้เรามาพินิจพิจารณาให้ดีว่า
그 수많은 희생 제사가 우리에게 뭘 알려주시려고
เหตุใดเครื่องบูชามากมาย จึงถูกถวายในพันธสัญญาเดิม
이루어졌는가를
และสิ่งที่พระเจ้าประสงค์จะสั่งสอนเรา
오늘 잘 한번 되새겨 보시면서
คืออะไร
우리가 천만 번 하나님 앞에
ผ่านการ นี้ เราควรตระหนักว่าแม้เราจะกลับใจ
회개하고 또 자복하고 용서를 구한다 한들
ใหม่ สารภาพ และขอการอภัยโทษต่อเบื้องพระพักตร์
하나님의
พระเจ้า
이와 같은
นับเป็นหลายล้านครั้ง
희생이 없이는
แต่ถ้าปราศจากการเสียสละของพระเจ้า
우리에게는 아무런
ก็ ไม่มีทางที่เราจะ
천국 돌아갈 수 있는 길이 열리지 않았다는 걸 생각을 꼭 하셔야 되겠습니다.
กลับไปสู่แผ่น ดินสวรรค์ได้ ขอให้เรามาดูเอเฟซัสบทที่หนึ่งด้วยกัน
에베소 일 장입니다.
เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดมีเขียนไว้
에베소서 일 장 칠 절의 말씀 보시면
ว่า ในพระ เยซูนั้น
우리가 그리스도 안에서
เราได้รับการไถ่บาปโดยอะไรครับ
그의 은혜의 풍성함을 따라
เราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของ
무엇으로요?
พระองค์
그의 피로 말미암아
คือได้รับการอภัยโทษบาปของเรา
뭘 받았다고 했습니까?
โดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์
예, 그의 피 흘림이 아니 계시고는
หากไม่มีการหลั่งพระโลหิตของพระองค์แล้ว ก็ไม่มีวันได้รับการอภัยโทษบาป
절대 죄사함이라는 것이 이루어질 수가 없습니다.
กล่าวคือ
하나님의
หากไม่มีความเสียสละของพระเจ้า
희생이 없이, 하나님의 죽으심이 없이는
ไม่มี การสิ้นพระชนของพระเจ้าแล้ว
절대 그 길을
ก็ไม่สามารถปูทางนั้นได้
만들 수가 없다는 것입니다.
ครับ
그 길을
เพื่อปูทางนั้น พระเจ้า ได้เสด็จมาสู่โลกอีก
만드시기 위해서
ครั้ง
재림 때
ในสภาพมนุษย์
다시 육체의 장막 서시고
และเมื่อเสด็จมาเป็นครั้งที่สอง
이 땅에 오셔서
พระองค์ทรงสถาปนาพันธสัญญาอันยิ่งใหญ่
이 죄를 없애주시는
ที่จะอภัยความบาปของเรา
위대한 규례와 언약을 세우시게 되죠. 그 언약이 바로
พันธสัญญา นั้น คือพันธสัญญาใหม่
새 언약 아니겠습니까?
มิใช่หรือครับ เพราะฉะนั้นการอภัยโทษบาปจึงถูกบรรจุไว้ในพันธสัญญาใหม่อย่างลึกซึ้งครับ
그래서 새 언약 하게 되면 죄사함이라는 것이 그 속에 아주 깊이 담겨 있습니다. 새 언약은
ครั้นพันธสัญญาใหม่
그 안에
ได้บรรจุไว้ซึ่งความเสีย สละของพระบิดา
아버지의 희생, 어머니의 희생,
และความเสียสละของพระมารดา
우리 자녀들을 위한
ที่ทรงเสียสละจนถึงความมรณา
이런 어떤 죽음의 희생이
เพื่อบรรดาบุตรทั้งหลาย หนทาง
있었기 때문에
และประตูแผ่นดินสวรรค์จึงถูกเปิดออก
우리에게 천국길이
แก่เรา
문이 이제 열리게 된 것입니다. 그 외에 다른 것으로는 절대 열 수 없는 것이 하느님이었습니다.
นอกจาก นี้ไม่มีสิ่งอื่นใด ที่สามารถเปิดประตูสวรรค์ได้ เมื่อ เรามอบความเจ็บปวด
이런 아픔과 이런 고통을
และความทุกข์ทรมานแด่พระองค์ทั้งสองเท่านั้น
앉아드려야지만 비로소
เราถึงจะสามารถ
갈 수 있는 곳이
เข้าไปสู่อาณาจักรสวรรค์ได้
천국이었다고 하니까 말이죠. 이런 어떤 내용을 바라보면
ดังนั้นทุกครั้งที่เรามีปัญหากับพี่น้อง
크고 작은
เราจึงควรคิดว่า
형제 자매 간에
พระบิดาทรงต้องทนทุกข์ ทรมานมากเพียงใด
이런 어떤 내용이 있을 때
พระมารดาทรงต้องเจ็บปวด มากเพียงใด
아버지는 얼마나 아프셨을까? 어머니는 얼마나 고통스러우셨을까?
ระหว่างทาง ไปสู่อาณาจักรสวรรค์
천국길에 있어서
บาง ครั้ง
우리는 작은 것 가지고
เราก็มักดื้อ รั้น เพราะความขัด
형제 자매 간에 의견이 맞지 않다고,
แย้ง ระหว่างพี่น้องชายพี่น้องสาว
또
และหันไปหาทางของตนเอง
생각이 일치되지 않는다고 서로 각각 제 길로 가고 말이에요.
แทนที่จะยึดติดอยู่กับความคิดเล็กน้อย
고집을 부리고
และความคิดเชิงลบเช่นนี้
이런 어떤 작은 못난 생각보다는
ขอให้เรามองไปที่พระเจ้า มีความคิดที่กว้างใหญ่
항상 하나님을 바라보면서
และมีความเชื่อที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันนะครับ
큰 생각을 할 줄 아는 장성한 믿음의 소유자들이 다 되어야 되겠습니다.
เช่น นี้พันธสัญญาใหม่เป็นพันธสัญญาแห่งสัจธรรมที่ถูกสร้างขึ้น
이렇게 해서 당신의 죽으심으로 하나님의 그 희생의 피를 뿌려서
ผ่านการสิ้นพระชนของพระเจ้า โดยการหลั่งพระโลหิตแห่งความเสียสละของ
세우신 진리의 언약이 새 언약이 되겠습니다.
พระองค์
예레미야 삼십일 장 삼십일 절
ไปดูเยเรมีบทที่ สามสิบเอ็ดข้อที่ สามสิบเอ็ด ครับ พระเจ้าตรัสว่าดูเถิด
나 여호와가 말하노라.
วันเวลาจะมาถึง
보라,
ซึ่ง
날이 이르리니
เราจะทำพันธสัญญาอะไรครับ
내가 이스라엘 집과 유다 집에
เราจะทำพันธ สัญญาใหม่กับประชา อิสราเอลและประชายูดาห์
어떤 언약을 세운다고요? 새 언약을 세우신 이가 누구시죠?
ใครคือผู้ สร้างพันธสัญญาใหม่ครับ คำตอบคือพระเจ้าครับมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถทำงานนี้ได้
바로 하나님이십니다. 하나님만이 하실 수 있고
พระเจ้าเท่านั้น
하나님만이 세우실 수 있습니다.
สามารถสถาปนาได้
이 천국문을 그 어떤 양의 피도
ไม่ว่าจะเป็นเลือดแกะห รือเลือด แพะก็ไม่ สามารถเปิดประตู
그 어떤 염소의 피도
สวรรค์ได้
문을 열 수가 없습니다. 오직 위대하신
มีเพียงพระโลหิตอันล้ำค่าของพระเมสสโปดก
어린 양의 그
เท่านั้น
보혈의 그 피만이
ที่สามารถเปิดประตูสวรรค์
천국문을 열 수가 있고
และให้จิตวิญญาณที่กระทำบาปในสวรรค์
하늘에서 범죄하고 이 지상으로 쫓겨내려온
และถูกขับไล่ลงมาสู่แผ่นดินโลกนี้กลับไปสู่สวรรค์ได้
영혼들을 다시금 천국으로 돌이킬 수 있는 것입니다.
เพราะฉะนั้นพันธสัญญาที่พระเจ้าเท่านั้น
그래서 오직 하나님만이 세우실 수 있는
สามารถสถาปนาได้
언약이
คืออะไร ครับ
바로 어떤 언약이죠? 예, 그래서
พระเจ้าตรัสว่าดูเถิด
나 여호와가 말하노라, 내가 세우겠다고 했죠.
วันเวลาจะมาถึงซึ่ง เราจะทำพันธสัญญาใหม่
내가 이스라엘 집과 유다 집에
ใครเป็น ผู้ตรัสพระคำข้างต้นนี้ครับ
새 언약을 세우리라.
คือพระเจ้า
삼십삼
ขอให้เราไปดูต่อในข้อที่ สามสิบสาม
나 여호와가 말하노라.
แต่นี่จะเป็นพันธสัญญาซึ่งเราจะกระทำกับประชาอิสราเอล
그러나 그날 후에 내가 이스라엘 집에 세울
ภายหลังสมัยนั้น
언약은 이러하니 곧 내가 나의 법을
พระเจ้าตรัส ดังนี้แหละ เราจะบรรจุ พระธรรมไว้ในเขาทั้งหลาย
그들의 속에 두며 그 마음에 기록하여
และเราจะจารึกมันไว้บนดวงใจของเขาทั้งหลาย
나는 그들의 하나님이
และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา
그들은 내 백성이 될 것이라.
และเขาจะ เป็นประชากรของเรา และทุกคนจะไม่สอนเพื่อนบ้านของตน
그들이 다시는 각기 이웃과 형제를 가리켜 이르기를
และพี่ น้องของตนแต่ละคนอีกว่า
너는 여호와를 알라 하지 아니하리니
จงรู้จักพระเจ้า เ พราะเขาทั้งหลายจะรู้จักเราหมด
이는 작은 자로부터 큰 자까지
ตั้งแต่คนเล็กน้อยที่สุด ถึงคนใหญ่โตที่สุด
다 나를 알리라.
พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ เพราะ เราจะให้อภัยอะไรครับ
내가 그들의 뭘 사한다고요?
เพราะเราจะให้อภัยบาปชั่วของเขา
죄악을 사하고
และจะไม่จดจำบาปของเขาทั้งหลายอีกต่อไป
다시는 그 죄를 기억지 아니하리라. 여호와의 말이니라 하고 했습니다. 결국
ท้ายที่สุด
이 새 언약을 통해서
โดยผ่านพันธสัญญาใหม่นี้
인류의
พระเจ้าทรงทำอย่างไรกับความบาปทั้งสิ้น
하늘에서 지었던 그 모든
ที่มนุษยชาติได้
죄악들을 다 어찌하신다는 것입니까?
กระทำในสวรรค์ครับ พระองค์ทรงอภัยความบาปทั้งสิ้น
예, 다 사하시고
และทรง เปิดทางให้มนุษยชาติกลับสู่แผ่นดินสวรรค์
천국 들어갈 수 있는 길을 열어주시는 누구의
โดยผ่านพันธสัญญาใหม่
피가 뿌려진
คือพันธสัญญาที่ประพรมด้วยพระโลหิตอันบริสุทธิ์
언약이냐 하면 하나님의
และล้ำค่าของ พระเจ้าครับ
거룩하신 보혈의 피가 뿌려진 언약입니다. 예, 그래서
ด้วยเหตุผลนี้หากเราเชื่อมโยงฉากในมัทธิวบทที่
예수님께서 새 언약을 선포하실 때
ยี่สิบหก และลูกาบทที่ ยี่สิบ สอง
마태복음 이십육 장과
เมื่อพระเยซูทรง ประกาศพันธ
누가복음 이십이 장의 장면을
สัญญาใหม่ พระองค์ ก็ทรงเรียกเหล้าองุ่นปัสกาว่า
연결해서 보시면 예수님께서
โลหิตของเรา
유월절 포도주를 내 피라고 하시면서
และอธิบายถึงความหมายของโลหิต
그 피의 의미를 설명하지 않습니까?
มิใช่หรือครับ พระองค์ตรัสว่า
이 자는
ถ้วยนี้เป็นโลหิตของเรา
많은 사람의
โลหิตแห่งพันธ สัญญา
죄를 어떻게 한다고요?
ซึ่งต้องหลั่งออกเพื่ออะไรครับ
죄 사함을 얻게 하기 위하여
ซึ่งต้องหลั่งออกเพื่อยกบาปโทษคน
흘리는
เป็นอันมาก
나의 피니 곧 언약의 피니라.
จากนั้นในวันรุ่งขึ้นพระองค์ทรงหลั่งพระโลหิตบนกางเขน
그렇게 하시고 그 다음날 십자가에 피 흘려 돌아가시지 않았습니까?
และสิ้นพระชนม์ใช่ไหมครับ
친히 육체 입고 이 땅에 오셔서
พระเจ้า เสด็จมาสู่โลกนี้ ในสภาพมนุษย์ด้วยพระองค์เอง
많은 사람들에게
แต่มนุษย์กลับเรียกพระองค์ว่าลัทธินาซาเรตและชี้นิ้วมาที่พระองค์
나사렛 이단이라는 조롱, 손가락질, 또
เมื่อใด ก็ตามที่พระองค์ตรัสถึงเรื่องเล็กน้อยเกี่ยวกับอาณาจักรสวรรค์
하늘나라의 일을 작은 것이라도 얘기하면 곳곳에서
พวกยิว พวกฟาริสี
유대인들, 바리새인들, 서기관들
และพวกธรรมาจารย์ก็โจมตีพระองค์อย่างรุนแรง
등장해서 항상 집중적인 공격만 당하시고 말이에요. 그 누구도
โปรดลองคิดดูว่าพระเจ้าเสด็จมาสู่โลกนี้
환영하지 아니하고 그 누구도
ซึ่งเป็นเมืองลี้ภัยฝ่ายจิตวิญญาณ
받아주지 않고
แต่กลับไม่มีผู้ใดต้อนรับ
이런 어떤 이 도피성 지구별까지
หรือยอมรับพระองค์
하나님께서 친히 오셨다는 걸 생각해 보십시오. 항상 아버지 하나님께 기쁨만 드렸던
ถ้าเราเป็นบุตรที่นำ ความสุขมาให้พระบิดาและพระมารดาเสมอ
자녀들이었다면
พระองค์ก็อาจจะทำเช่นนั้น
혹여
ได้บ้าง
그렇게 하실 수도 있겠습니다만
อย่างไรก็ดี
정말 용서받지 못한
พ วกเราได้ทำบาปที่ไม่สามารถอภัยได้
그런 죄를 짓고 이 지상까지
และถูกขับไล่ลงมาสู่โลกนี้
쫓겨내려온
แล้วเพราะเหตุใด กันพระองค์จึงเสด็จมาสู่โลกเพื่อบรรดาบุตรที่โง่เขลานี้
자녀들이 뭐가 이쁘다고 이 땅까지 오셔서 이 자녀들을 살리는 데 있어서
ฝ่ายซาตานเรียกร้องพระโลหิตของพระคริสต์โดยกล่าวว่า
당신의 피값이 필요하다고 사단은
หากท่านต้องการช่วยบรรดาบุตรให้รอด
그리스도의 피값을
ท่านต้องจ่ายค่า ด้วยโลหิตของท่าน
요구를 했습니다.
พระบิดาและพระมารดาของเราทรงเต็มพระทัยจะเสียสละพระองค์เองเพื่อช่วยบรรดาบุตรทั้งหลายให้รอด
흔쾌히 내주면서 자녀들을 다 건져내신 이런 위대하신 분이
พระบิดาและพระมารดาของเราทรงยิ่งใหญ่เช่นนี้ครับ
우리의 아버지시고 어머니십니다. 주 너희 하나님을 사랑하라고 말씀하신
เราจะไม่ปฏิบัติตามพระบัญญัติข้อแรก
그 첫 계명
จงรักพระเจ้าของท่านอย่างเต็ม ที่ได้อย่างไร
어찌 온전히 우리가 준수하지 않을 수가 있겠습니까?
세상 그 어떤 무엇보다도
เหนือสิ่งอื่นใดในโลกแม้ด้วยเงินจำนวนมหาศาลในโลกนี้
세상의 그 억만금을 가지고라도
เราก็ไม่สามารถซื้อความ รักของพระบิดา
아버지 어머니의 사랑은
และ พระมารดาได้เลย
절대 우리가 살 수가 없습니다. 예. 이 예레미야 삼십일 장에서 주신
พันธสัญญา ใหม่ในเยเรมีย์ บทที่สามสิบเอ็ด
새 언약은
มิใช่เพียงการอภัยโทษบาปเท่านั้น
그냥 이루어지는 죄사함이 아니라
แต่นี่เป็นความเสียสละของบิดามารดาฝ่ายวิญญาณ
바로
ของเราครับ
우리 영의 부모님의 이와 같은 희생이었던 것입니다.
ครั้นระบบแห่งสัจธรรมที่พระเจ้าทรงสถาปนาขึ้นด้วยความเสียสละของพระองค์คือพันธสัญญาใหม่พันธสัญญาใหม่
이렇게 해서 세워주신 진리의 제도가 새 언약인데 이 새 언약이 우리에게 있어서
จึงมีค่าและประเสริฐมากเพียงใดสำหรับเราครับ
얼마나 가치 있고 귀한 것입니까?
ผู้คนอาจมองว่านี่เป็นเรื่องไม่สำคัญ
사람들은 중요하게 여기지 않는다고
โดยกล่าวว่าไม่จำเป็น
이렇게
ต้องถือรักษา
지킬 필요가 없다, 율법이다 이런 쪽으로
นี่เป็น เพียงพระบัญญัติที่ถูกยกเลิกไปแล้ว
치부합니다.
แต่สำหรับเราบรรดาบุตรแห่ง
우리 하늘 자녀들에게 있어서는
สวรรค์ ไม่มีสิ่งใด
이보다 더 가치 있고 귀한 것이 없습니다.
ล้ำค่า และประเสริฐมากไปกว่านี้
예, 우리
พิจารณาดูลูกา บทที่ยี่สิบสอง
누가복음 이십이 장 한번 읽어보도록 합시다.
ด้วย กัน ลูกา บทที่ยี่สิบสอง
누가복음 이십이 장 칠 절의 말씀 보겠습니다.
ข้อที่เจ็ดครับ พอถึงวัน กินขนมปังไร้เชื้อ
유월절 양을 잡을 무교절 일이 된지라
เมื่อเขาต้องฆ่าลูกแกะสำหรับปัสกาพระองค์จึงทรง
예수께서 베드로와 요한을 보내시며 가라사대
ใช้เปโตร และยอห์นไป สั่งเขา ว่า
가서 우리를 위하여
จงไปจัดเตรียมปัสกาให้เราทั้งหลายกิน
유월절을 예비하여
เขา ทูลถามพระองค์ว่าจะให้ข้าพระองค์จัดเตรียมที่ไหน
우리로 먹게 하라. 여짜오되 어디서 예비하기를 원하시나이까?
พระองค์ทรงบัญชาให้เปโตรและ ยอห์น
유월절에 대한 준비를 베드로와 요한에게
จัดเตรียมเทศกาลปัสกา ขอให้เรามาดูฉากที่พระองค์ทรงถือรักษา
시키시고 유월절 잡수시는 장면을 십구 절로 넘어가 보도록 하겠습니다.
เทศกาลปัสกา ในข้อที่สิบเก้าครับ
십구 절의 가르침을 보시면
พิจารณาดูข้อที่สิบเก้าด้วยกันครับ
또 떡을
พระองค์ทรงหยิบขนมปัง
가져 사례하시고
โมทนาพระคุณ
떼어 저희에게 주심에 가라사대
แล้วหักส่งให้แก่เขาทั้ง หลาย ต
이것은 너희를 위하여 주는 내 몸이라.
รัสว่า นี่เป็นกายของเรา ซึ่งได้ให้สำหรับ ท่านทั้งหลาย
너희가 이를 행하여
จงกระทำอย่างนี้
나를 기념하라 하시고
ให้เป็นที่ระลึกถึงเรา
저녁 먹은 후에
เมื่อรับประทานแล้วจึงทรงหยิบ
잔도
ถ้วย
포도주가 담긴 잔이죠.
มีเหล้าองุ่นอยู่ในถ้วย ใ ช่ไหมครับ
이와 같이 하여 가라사대 이 잔은
กระทำเหมือนกัน ตรัสว่าถ้วยนี้
내 피로 세우는
ซึ่งเทออกเพื่อท่านทั้งหลาย
새 언약이라
เป็นคำสัญญาใหม่
너희를 위하여 부는 것이라 하고 했습니다.
โดยโลหิตของ เรา หาก พิจารณาโดยเชื่อมโยงกับพระคำใน
예레미야 삼십일 장의 말씀과
เยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ด
연결지어서 보시면 새 언약은 우리에게
พระเจ้าทรงกระทำสิ่งใด
뭘 사해 주신다고요?
ผ่านพันธสัญญาใหม่ครับ พระเจ้าทรงให้อภัยบาปของเรา
죄를 사해 주시고 그 죄를
แล้วทรงทำอย่างไรครับ
어떻게 하신다고 했습니까?
พระองค์ตรัสว่า
영원히 기억도 하지 않겠다고 하셨습니다.
เราจะไม่ จดจำบาปของท่าน อีกต่อไป มัทธิว
이래서
ผู้เขียนหนังสือพระกิตติคุณ
같은 이 장면을
ได้เขียนเกี่ยวกับฉาก เดียวกันนี้ไว้ดังนี้
복음 기자 마태는 이렇게 기록하고 있습니다.
ขอให้เรา มาดูมัทธิวบทที่
마태복음 이십육 장
ยี่สิบหก ด้วยกัน
열어보겠습니다.
มัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อที่
마태복음 이십육 장
สิบ เจ็ด ครับ
십칠 절입니다.
เมื่อวันต้นเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ
무교절의 첫날에 제자들이 예수께 나와서 가로되
พวกสาวกมาทูลถามพระองค์ว่า จะให้ข้าพระองค์จัดเตรียมปัสกาให้พระองค์เสวยที่ไหน
유월절 잡수실 것을 우리가 어디서 예배하기를 원하시나이까?
พระองค์จึงตรัสตอบว่าจงเข้าไปหา
가라사대
ผู้หนึ่งในกรุง
서만왕에게 가서 이르되
บอกเขาว่า
선생님 말씀이
พระอาจารย์ว่าการกำหนดของเรามาใกล้แล้ว
내 때가 가까웠으니 내 제자들과 함께
เราจะถือปัสกาที่บ้านของท่าน
유월절을 네 집에서 지키겠다
พร้อมกับพวกสาวกของเรา
하시더라 하라 하신대
ฝ่ายสาวกเหล่านั้นก็กระทำตามรับสั่ง
제자들이 예수의 시키신 대로 하여
แล้วได้จัดเตรียมปัสกาไว้พร้อม
유월절을 예비하였더라 하고 했습니다.
ไปดูต่อในข้อที่ยี่สิบหก
이십육 절로 넘어갑니다.
ครับ ระหว่างอาหารมื้อนั้น
저희가 먹을 때에 예수께서 떡을 가지사
พระ เยซูทรงหยิบขนมปังมา และเมื่อถวายสาธุการแล้ว
축복하시고 떼어 제자들을 주시며 가라사대
ทรงหักส่งให้แก่เหล่าสาวกตรัสว่าจงรับกินเถิด
받아 먹으라. 이것이 내 몸이니라 하시고,
นี่เป็นกายของเรา พระองค์อธิบายว่า
유월절 떡은 그리스도의
ขนมปังปัสกาเป็นพระกายของพระคริสต์ซึ่งก็คือเนื้อของพระองค์
몸으로서, 즉 그리스도의 살로서의 의미로 설명해 주셨고,
ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด
이십칠 절입니다.
แล้วพระองค์จึงทรงหยิบถ้วย
또 잔을 가져사 사례하시고
โมทนาพระคุณ
유월절에 그 담긴
พระเยซูทรงโมทนาพระคุณ
그 잔을 가 지사 사례하시고
ด้วยถ้วยที่มีเหล้าองุ่นปัสกาครับ
저희에게 주시며 가라사대
และส่งให้เขาตรัส
너희가 다 이것을 마시라.
ว่าจงรับไปดื่มทุกคนเถิด
이것은
ด้วยว่า
유월절의 그 포도주라.
นี่คือเหล้าองุ่นปัสกาเป็นโลหิตของเรา
죄 사함을 얻게 하려고
อันเป็นโลหิตแห่ง พันธสัญญา
많은 사람을 위하여 흘리는 바
ซึ่งต้องหลั่งออกเพื่อยกบาปโทษคนเป็นอันมาก
나의 피 곧 언약의 피니라 하고 했습니다. 이 그리스도의 보혈의 피는
พระ เยซูทรงสถาปนาสัจธรรมแห่งพันธสัญญาใหม่
하늘의 그 많고 많은
โดยตรัสว่าพระโลหิตอันล้ำค่า
죄들을
ของพระคริสต์มีฤทธิ์อำนาจที่จะกำจัดความบาปผิดทั้งสิ้น
완전히 다 소멸시켜주는 기능을 가지고 있다라고
ที่เราเคยทำในแผ่นดินสวรรค์ได้อย่างสมบูรณ์
우리에게 알려주시면서 새 언약의 진리를 세우시고 이 새 언약은
พระองค์ยังทรงยืนยันอี กว่า
너희를 위하여 붓는 것이라고까지
พันธสัญญานี้ ถูกเทออกเพื่อท่านทั้งหลาย
이와 같이 확실하게 말씀을 주셨습니다. 이런
เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้าเส้นทางกลับสู่แผ่นดินสวรรค์จึงถูก
하나님의 은혜가 있었기에 다시금
เปิดออกอีกครั้ง
천국으로 돌아갈 수 있는 길이 열립니다. 만약에
หากพระคริส ต์มิทรงสิ้นพระชนใน
그리스도의 이와 같은
ลักษณะนี้
죽으심이 아니 계셨더라면 저도 여러분도
ไม่ว่า เราจะสะสมบุญคุณมากเพียงใด
뭐 이 세상에 아무리
ในโลกนี้
많은 공덕을 쌓고
กระ ทำความดีมากแค่ไหน
선한 일을 많이 하고 세상 많은 사람들에게
และเราจะได้รับความเคารพ
존경받는
นับถือ
그런 위치에
จาก ผู้คนทางโลกมากเพียงใด
선다 할지라도
เราก็ไม่สามารถเข้าไปสู่ประตูแห่งอาณาจักรสวรรค์ได้เลย
하늘문은 절대 천국문은 들어갈 수가 없습니다.
นั่นก็เพราะว่าประตูแห่งสวรรค์
왜냐하면 천국문이 오직 그리스도의 보혈의 피로서만이
เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกฝ่ายจิตวิญญาณ
열릴 수 있는
ที่สามารถเปิดออกได้ด้วยพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์เท่านั้นครับ
그러한 영적인 기관이기 때문에
ในวันนี้ขอให้เรามา
오늘 이런 문제들을 우리가 생각한다면
ครุ่นคิดถึงเรื่องเหล่านี้ให้ดี
우리 죄 때문에
หากเราตระหนัก
이 땅까지 오셨고
ว่า พระเจ้าเสด็จมาสู่โลกนี้เพียงเพราะความบาปของเรา
또 우리의 허물 때문에 이 땅까지 오셔서
และทรงสิ้นพระชนเพราะความทรยศของเรา
죽기까지 하시면서
ทั้งยังทรงสำแดงให้เราเห็นถึงความ
우리를 아끼시고 또 사랑하시고
รักที่ไร้ขอบเขต และทรงสัญญาว่าจะไม่จดจำ บาปที่นับไม่ถ้วนของเราอีกต่อไป
많고 많은 그 죄조차도 기억 속에서 다 소멸시켜 주신
เราก็ต้องถวายความขอบพระคุณ
하늘아버지 하늘어머니,
พระสิริ
그 은혜를
และพระเกียรตินิรันดร์เสมอ
우리가 영원토록
สำหรับพระคุณของพระบิดา
감사와 영광과 존귀를
และพระมารดาแห่งฟ้า สวรรค์ครับ
늘 드릴 수 있는 우리가 되어야 되겠습니다. 예. 왜 성경은 우리에게
เหตุใดพระคัมภีร์จึงบอกเราว่า
항상 기뻐하라, 쉬지 말고 기도하라,
จงชื่นบานอยู่เสมออธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ
범사에
และขอบพระคุณในทุกกรณี
감사하라고 했겠습니까?
เมื่อเรา
이런
เข้าใจเรื่องฝ่ายวิญญาณใน
모든 것을
โลกฝ่ายวิญญาณอย่างถูกต้องแล้ว
영의 세계를 올바르게 이해했을 때 항상
สิ่งใดจะออกมา จากเราครับ
뭐가 나올 수 있습니까?
แทนคำบ่นความขอบพระคุณ
원망이 아니라
จะออกมาจากเราเสมอ
항상 감사가 나오죠. 예. 우리 하늘 아버지 어머니께서는
ครั้นพระบิดาและพระมารดาแห่ง ฟ้าสวรรค์
나를 위해서 이런 아픔도
ทรงทนทุกข์ทรมาน
다 당해 주시고
แสนสาหัสเพื่อเรา
천국 문을 열어주시기 위해서
และทรงผ่านความ เจ็บปวดมามากมายเพื่อเปิดประตูสวรรค์
이런 고통까지 겪으셨는데 내가 지금 걸어가고 있는 이 길에
ความเจ็บปวดที่เรากำลังเผชิญอยู่บน
이 과정에서 겪는
เส้นทางนี้ จึงไม่สามารถเอาไปเปรียบ
이 고통은
ได้
비교할 수 없는 것입니다.
ดังนั้น
그래서 늘 어떻게 하라고요?
เราจึงควรทำอย่างไร จง ขอบพระคุณในทุกกรณี
감사에 감사해.
ใน ทุกกรณีไม่ได้หมายความถึงสิ่ง
범사하는 것은 뭐 좋은 일뿐만 아니고
ที่ดีเท่านั้น
좋지 않은 일,
แต่ยังรวมถึงสิ่งเลวร้าย
또 속상하는 일,
สิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจ และสิ่งที่เราไม่เห็น
또 마음이
ด้วย
맞지 않는 일, 뭐 별의별 어떤 내용이
คำว่า ทุกกรณีหมายรวมถึงเหตุการณ์ต่างๆทุกรูป
그 범사라는 그 단어 속에는 다 포함이 됩니다.
แบบ
어떤 상황이 오더라도
หากเราจดจำเรื่องนี้ไว้ในใจ
이런 것을 우리가 생각하면서
และเดินบนหนทางแห่งความเชื่อของเรา
걸어가는
ไม่ว่าสถานการณ์ใด
우리의 신앙들이 되어야
จะเกิดขึ้นเราก็จะสามารถถวายความขอบพระคุณในทุก
범사에 감사가 또 이루어질 수 있지 않겠습니까?
กรณีได้ มิใช่หรือครับ
예.
ขอให้เราถวายพระสิริและ
항상
ความขอบพระคุณแด่พระ
아버지 어머니께
บิดาพระมารดาเสมอด้วยกันนะครับ
영광과 감사를 돌립니다. 예.
ทุกท่านครับท่านคิด
여러분,
ว่าพระมารดาจะทรงจำเรื่องใดได้บ้างครับ
어머니는 뭘 기억하실까요? 이 자리에 어머니들이 많이 계신데
วันนี้มีคุณแม่หลายท่านอยู่ที่นี่
자녀가
ตั้งแต่วัยเด็ก
어린 시절부터
เด็กๆอาจก่อปัญหามากมายในทุกรูปแบบ
성장하기까지 온갖 악동 같은 그런 어떤
อย่างไรก็ดีทุกท่านทราบไหมครับว่า
행동을 했다 할지라도 어머니의 기억 속에는
อะไรยังหลงเหลืออยู่ในความ ทรงจำของผู้เป็น
뭐만 남은지 아십니까, 여러분?
แม่ แม่จะจดจำสิ่งดีๆที่ลูก
항상 그 자녀의
กระทำเท่านั้นครับ
잘한 것만. 하루는
เมื่อผู้เป็นแม่รู้สึกเหนื่อย
엄마가
ลูกก็ถามว่า
피곤해 있을 때
แม่ ช่วงนี้แม่เหนื่อยมากใช่ไหม
엄마 요즘 많이
และนวดไหล่ของเธอ
피곤하지 하면서 어깨 한번 주물러주고
แม้ลูกจะทำเช่นนี้เพียงครั้งเดียวใน ชีวิตแต่ผู้เป็นแม่ก็ยังจดจำวันนั้นได้
평생에 한 번 했는데 엄마는 그걸 기억한답니다.
แม่จะลืมความดื้อรั้นหรือปัญหานับหมื่นของลูก
수만 가지 그 악동짓을 한 그것은 기억 속에 다 지워낸다.
นี่คือวิธีการจดจำ ลูกของผู้เป็นแม่ครับ
이게 어머니의 기억이라. 그래서 하나님께서
พระเจ้าก็ตรัสเกี่ยวกับ ความบาปนับไม่ถ้วนของเราว่า
너희 죄를, 그 많고 많은 죄를 어떻게 한다고요?
อย่างไรครับ เราจะไม่จดจำ บาปของท่านอีกต่อ
다시는 기억도 하지 않겠단 말이에요.
ไป ผู้ที่กล่าวว่า
기억도 하지 않겠다고 하신
เราจะไม่จดจำบาป
그분이 바로 우리 아버지시고 우리 어머니십니다.
คือพระ บิดา และพระมารดา แห่งฟ้าสวรรค์ของเราครับ
네. 우리는
แทนที่จะยึดติด และสะสมความผิดอันเล็ก
조그마한 어떤 그
น้อย
형제 자매
ของพี่น้องชายและพี่น้องสาวไว้ในใจเป็นภาระ
갈등을 그 한 가지를 마음 가운데 쌓고 쌓고 해서 마음의 어떤 불편을
เราควร กำจัดเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดเสีย
가질 것이 아니라
โดยคิดถึงพระบิดาและ
아버지 어머니를 생각하면서
พระมารดา
그런 어떤 것은 다 털어내야 되겠습니다.
เราควรคิดว่าแม้เราก่อปัญหาที่แย่กว่านั้นมาก
아버지도 나도 그보다 더한 어떤
แต่พระบิดาก็ทรงลืมสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด
악동짓을 했는데도 기억 속에 다 지워내 주시는
เช่นนั้นแล้ว เหตุใดเราจึง
나는 자그마한 일로 인해서
ใช้ชีวิตที่ไม่สามัคคี ไม่ปรองดองกัน
연합하지 못하고 화합하지 못하고
และไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพียงเพราะเรื่อง
하나 되지 못하는
เล็กน้อย
이런 삶을 살았는가 말이에요.
พระเจ้า
하나님께서 나뿐만 아니라 그 형제 자매들을 위해서도
มิได้ ทรงสิ้นพระชนม์บน ไม้กางเขนเพื่อเราเท่านั้น แต่เพื่อพี่น้องชาย
십자가에 달리셨을 것인데
พี่น้องสาวเหล่านั้นด้วย แต่หากมีความขัดแย้ง
그렇게
เกิดขึ้น
가까이 대하지 못하고 서로
และเรารู้สึกไม่สบายใจกันและกัน
불편한 관계에서
จนเป็นเหตุให้พวกเรา
다투고 이런 어떤 문제들이 있다면
ยากที่จะใกล้ ชิดกันได้
우리가
เราควรทำอย่างไรครับ
어떻게 해야 되겠습니까? 하나님의 자녀들답게
ในฐานะบุตรของพระเจ้า ขอให้เราเป็นผู้ที่สามารถ
큰 어떤
ดูแลครอบครัวในซิโยน
사랑을 가지고 온 인류를
และมนุษยชาติทั่วโลก
또 우리 시온의 가족들을
ด้วยความรักอันยิ่งใหญ่
다 이렇게
ที่เราได้ รับจากพระเจ้าด้วยกันครับ
돌아볼 줄 아는 그런 여러분과 제가 꼭 되도록 합시다. 예, 우리가 열심히 전도하는 것도
การประกาศอย่างขยันขันแข็งของเรานั้น
그런 아버지 어머니
ก็คือการเผยแพร่ความ รักของพระบิดาและ
사랑의 마음을
พระมารดาไปสู่ผู้คนทั่วโลก
세상 모든 사람들에게 지금 전하고 있는 겁니다. 이 새 언약을 지키라고 하는 것은
เมื่อเราประกาศ ว่าจงถือรักษาพันธสัญญาใหม่
결국 하나님의
นี่ก็เหมือนกับเรา
죄사함 속으로
กำลังบอกพวกเขาให้ กลับไปสู่พระเจ้า
용서하심 속으로 다 돌아오라는
ผู้ทรงอภัยโทษบาป
그러한 뜻 아니겠습니까?
มิใช่หรือครับ เราออกไปเพื่อแบ่งปันข่าวดี
이어서 좋은 걸 우리는 나눠주러 다니는 것인데 우리 이웃에게도
ขอให้เราประกาศพระวจนะของพระเจ้าแก่เพื่อนบ้าน
말씀을 전하시고
ครอบครัวมิตรสหาย
가족들에게도
และญาติพี่น้องของเราทุกคน
친구들에게도 친지들에게도 다 한번 전해봅시다.
예, 우리로서는
หากเราพยายามมอบความรัก
아버지 어머니 사랑과 희생을
และความเสียสละของพระบิดา
최대한
และพระมารดาให้แก่ผู้คนให้มากที่สุด
전하려고 노력하면 그 자체로서
พระเจ้าก็จะทรงพอพระทัยกับการกระทำของเรา
하나님께서는 된 것이라고 이렇게 알려주고 있습니다.
ครับ
예, 이번
ในระหว่างสิบวันของสัปดาห์แห่งการอธิษฐาน
또 나팔절로부터 대속죄일에 이르는
ตั้งแต่เทศกาลแห่งเสียง แตร
열흘간의 기도 주간을 통해서
จนถึงวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่
이런 하나님의
ขอให้เราจารึกความรักอันยิ่งใหญ่
크고 숭고하신
และ สูงส่งของพระเจ้านี้ไว้ในจิตใจของเราด้วยกัน
위대한 사랑을 항상 마음 가운데 깊이 아로새기면서 어디로 인도하시는지
ด้วยหวังว่า ท่านทั้งหลายจะ กลายเป็นบุตรของพระเจ้า
끝까지 바람의 도를 다 할 줄 아는
ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์และ
위대한
ติดตามพระองค์ไปอย่างสัตย์ซื่อจนถึงที่สุด
하나님의 자녀들이 다 되시길 부탁드리면서
ผมขอจบคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
말씀 마치도록 하겠습니다. 감사합니다.